ครับในส่วนของพื้นที่ภาคใต้เนี่ยตอนนี้มีประกาศเตือนต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับเพราะว่าจะมีฝนตกหนักทีนี้ในประกาศเตือนเนี่ยคำว่าภาคใต้เนี่ยจะรวมถึงภาคตะวันตกก็คือด้านบนๆของภาคใต้ด้วยนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์2จังหวัดนี้ปริมาณฝนจะสูงถึง
ค่ะ
100 ถึง 140 มิลลิเมตรเลยนะฮะแต่ทีนี้ว่าถ้าตกต่อเนื่องจนเกินระดับ 200 มิลลิเมตรแล้วเนี่ยอันนี้จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำหลากนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดรวมถึงมีประกาศจากกรมทรัพยากรธรณีเฝ้าระวังดินถล่มด้วยครับ มาดูจากในส่วนของคุณสุรศรีกิติมณฑลก่อนนะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.อธิบายอย่างนี้ครับว่ามีร่องมรสุมกำลังจะเคลื่อนลงไปที่พื้นที่ภาคใต้นะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมไว้รับสถานการณ์น้ำโดยถอดบทเรียนจากปีที่แล้วเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะมีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าที่จังหวัดยะลาตอนนี้มีศูนย์ส่วนหน้าอยู่ที่เชียงรายใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะต้องไปตั้งที่ภาคใต้และที่ยะลาเพราะว่าคาดว่าตรงนั้นจะฝนตกหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แหละนะฮะ นอกจากนี้ต้องเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำที่ตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยเก็บไว้เกิน 80% แล้วนะเหล่านี้ต้องเฝ้าระวังรวมถึงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในจังหวัดต่อไปนี้ครับราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส จังหวัดเหล่านี้นะครับในพื้นที่เสี่ยงคือพื้นที่ที่ปกติมันท่วมนะฮะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งได้นะครับให้เตรียมรับมือสถานการณ์รวมทั้งต้องแจ้งเตือนล่วงหน้าแก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงด้วยครับ
ด้านนายจิรยุห่วงทรัพย์โฆษกสปช.หรือว่าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มก็บอกว่าถ้าไปดูสถานการณ์ภาคใต้พื้นที่ตอนบนของภาคใต้ใน 1-2 วันนี้มีฝนตกหนักนะคะโดยเฉพาะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปริมาณฝนเฉลี่ยสะสม 100-140 มิลลิเมตรนะคะและถ้าตกต่อเนื่องจนปริมาณฝนสะสมมันเกิน 200 มิลลิเมตรอันนี้ถือว่าเยอะมากๆแค่100นี่ก็เยอะมากแล้วถ้าสะสมไปถึง
ใช่ครับ
200 เนี่ยมีความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ขณะที่กรมชลประทานครับก็เตรียมพร้อมรับมือไว้แล้วนะเขาเตรียม standby เครื่องสูบน้ำเนี่ย552 เครื่องเครื่องผลักดันน้ำอีก227 เครื่องรถบรรทุกน้ำ44 คันแล้วก็เครื่องจักรกลสนับสนุนอื่นๆ277 หน่วยในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมในส่วนภาคใต้ที่บอกไปอันนี้คือเรื่องน้ำนะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้มีประกาศจากกรมทรัพยากรธรณีขอให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำป่าแล้วก็ดินถล่มจำได้ไหมฮะเมื่อระลอกที่แล้วตอนนั้นที่เป็นหางของพายุแล้วเราเจอบางจังหวัดเนี่ยผู้เสียชีวิตเยอะไม่ได้มาจากน้ำท่วมมาจากดินถล่มนะฮะช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนะครับพื้นที่ต่อไปนี้ระวังน้ำป่าไหลหลากกับดินถล่ม จังหวัดราชบุรีให้ระวังพื้นที่สวนผึ้งบ้านข่า จังหวัดเพชรบุรี ระวังพื้นที่หนองหญ้าปล้อง แก่งกระจาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฝ้าระวังพื้นที่หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี และจังหวัดยะลา เฝ้าระวังในพื้นที่เบตง ทานโต แล้วก็ยะหาครับ